ไม่ใช่ใน map ดิ ไม่ใช่ใน map ทุกคน เป็นเกมที่สนุกมากที่สุด แล้วเราก็จะมารับของ โอเค จะแบบ นี่กล่องสวยอะกล่องสวย นี่อะไรอะ กระเป๋าเหรอ เฮ้ย กระเป๋า โอ้โห กระเป๋า สวยมาก <laughs> โอ้โห แล้วเราสามารถใส่อะไรได้ไหม ใส่อะไรได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ใส่อะไรได้ไหมทุกคน ไม่รู้สิ เพื่อนแล้ว แต่อันดับแรกก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อน ชุดนี้ไม่เอา เออชุดนี้แหละ เหมาะดี เฮ้ยชุดนี้ก็ชอบนะ เก็บไว้ดีกว่า ไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวลืม ลืมน้ำสุดใจของเรา ใส่เข้าไปเลย ไป